คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk สนับสนุนโดย องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
เข้าสู่ช่วง Saturday Talk นะครับ ผมอยู่กับคุณฉัตรารัตน์แก้วมรกตหรือหรือร่มแก้วนะครับ นักเขียนหนังสือนวนิยายรุ่นใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณฉัตรารัตน์มีชื่อเล่นไหมเนี่ย
ปอค่ะ
ไม่ใช่ว่าชื่อจริงไม่เพราะนะ เพราะมาก
แต่เรียกยาก
แต่แต่เรียกยากเอาคุณปอก็แล้วกัน ร่มแก้วนี่มาจากไหนคำว่าร่มแก้วเนี่ย
คำว่าร่มแก้ว
จริงๆผมเดาจากนำชื่อนามสกุลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
ร่มคือตัวฉัตร
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็แก้วมรแก้วมรกตก็คือแก้วง่ายเลย
ก็แก้วขึ้นมา แก้วมรกต
ใครตั้งให้
ง่ายๆ ตั้งเองค่ะ
ตั้งเอง
ก็คือว่ามีที่มาจากว่าเรารู้สึกว่าอยากเอ่ออยากจะได้ชื่อที่นามปากกาที่จำง่ายๆ
จำง่ายๆอืม
เห็นครั้งเดียวแล้วจำได้เลยเหมือนกับเมื่อก่อนเราอ่านนิยายก็จะรู้สึกว่าเออนักเขียนนิยาย
ทมยันตี
ชื่ออ่าจำง่ายๆทมยันตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมอืมอืม
จะเป็นชื่อที่จำง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเออก็อยากได้ชื่อที่จำง่ายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จำง่าย เป็นเพราะสไตล์ของนิยายเราด้วยหรือเปล่า
ด้วยก็จะเป็นเหมือนนิยายรัก ก็ชื่อก็ต้องหวานนิดนึง
เพราะถ้าถ้าถ้าเขียนเรื่องบูล้างผลาญคงไม่ร่มแก้วอะนะ
ไม่ร่มแก้ว <laughs> ค่ะ อันนี้ก็
<laughs> ฮะ
ก็เลยต้องแบบหวานๆนิดนึง แล้วก็เป็นเป็นชื่อที่เหมือนกับว่ามีแปลมาจากชื่อและนามสกุลของเราก็คือเหมือนเกี่ยวข้องกับตัวเราอะไรเงี้ย
โอ้ อืม เกี่ยวข้องกับตัวเราด้วย
ใช่ค่ะ
เขียนหนังสือมานานเท่าไหร่ละ
น่าจะเกินสิบปีแล้วนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรู้ตัวเองเมื่อไหร่ว่าชอบการเขียน
ถ้าพูดถึงการเขียนเฉยๆเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าชอบมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยสมัยประถมเลย
อืม เป็นนักเรียนคนโปรดของครูภาษาไทยอะไรทำนองนี้ป่ะ
ตอนแรกไม่ไม่รู้ตัวว่าปกติจะเป็นคนที่กลัวกลัวครูก็จะเหมือนกับว่าไม่ค่อยใกล้ชิดคุณครูเท่าไหร่
ครับ อืม อืมอืม
แต่ว่า เวลาเขียนเรียงความหรือว่าเขียนเอ่อส่วนใหญ่เขียนเรียงความเขียนเวลาครูคุณครูสั่งการบ้านอะไรพวกนี้จะได้คะแนนดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ได้คะแนนดี
คุณครูจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ
ก็เลยก็เริ่มรู้สึกว่าถนัดด้านนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับคิดว่าจะเป็นนักเขียน
ขณะนั้นนี้ จะเป็นนักเขียนเคยฝันแล้วฝันว่าอยากเป็นอะไรจริงๆ
ตอนเด็กๆก็คงจะเห็นคุณพ่อเป็นสถาปนิกก็ฝันอยากจะเป็นสถาปนิกเหมือนคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 วันนี้มาเขียนนวนิยาย
ค่ะวันนี้
เขียนมากี่เล่มแล้ว
ประมาณแปดเล่ม
แปดเล่ม
แปดเล่ม
เล่มล่าสุดคือ เล่มนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เล่มนั้นนะคะ
แม่น้ำนี้ชื่อนิดนิรันดร์พอบอกชื่อก็รู้เลยว่าหวาน
นิดนิรันดร์ หวาน <laughs> ค่ะ
เป็นนวนิยายรัก
ค่ะนิยายรัก
นิยายรัก ทำไมออกมาแนวนี้
ก็เพราะว่า
ภาษาดีไม่จำเป็นต้องเขียนนิยายรักใช่ไหม
เหมือนกับว่าเราเติบโตมาในกับกับหนังสือแนวนี้
ครับ อืม
ก็เลยหล่อหลอมให้ให้เรารู้สึกว่าชอบแนวนี้
เพราะฉะนั้นแปดเล่มที่เขียนมาเนี่ยรักรักหมด
รักหมด
รักแบบไหนรักแบบ happy ending หรือรักแบบ
รักสมหวังด้วย
อ๋อต้องรักต้องรักสมหวังด้วย
ต้องสมหวังด้วยต้องเน้น เพราะว่าอย่างเมื่อตอนเด็ก้ๆเรื่องเรื่องที่รักไม่สมหวังมัน
โอ ชีวิตจริงมันไม่มันไม่สมหวังมากเนอะ
ก็เพราะฉะนั้นในนิยายต้องสมหวัง <laughs> เพราะว่าชีวิตจริง
<laughs> แต่คนเราต้องมีความหวังจริงๆแล้วเนี่ยความรักเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
อะไรที่ที่รู้สึกเล่มแรกคืออะไร
เล่มแรกคือเรื่องเรื่องแอบรักออนไลน์เล่มนี้สีเหลือง
แอบรักออนไลน์
ค่ะความจริงแล้ว
ผมต้องสารภาพกับท่านผู้ชม แล้วผมสารภาพคุณปอนะผมจะเรียกคุณร่มแก้ว
ค่ะได้
นะคุณปอเนี่ยแล้วว่าผมยังไม่ได้อ่านแต่แอบแอบรักออนไลน์เนี่ยผมแอบอ่านบางส่วนไปแล้ว อันนี้คือเล่มที่เล่มแรกที่ได้พิมพ์
ค่ะ ที่ได้พิมพ์แต่ไม่ใช่เล่มแรกที่เขียน
นั่นแหละผมอ่านคำนำบอกว่ามีเล่มแรกที่เขียนและซ่อนไว้ แล้วออกมายัง
ค่ะ อ๋อมีค่ะเล่มนี้
อ๋อคือออกมาพิมพ์ที่หลัง
ออกมาแต่มีที่ซ่อนไว้อีกที่ไม่ได้พิมพ์ก็มี
อ๋อ แต่ว่าอันนี้คือเล่มแรก
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะที่ได้พิมพ์
อันเนี้ยอันเนี้ยตลกมากเลยเปิดมาก็แบบใครที่เล่นคอมพิวเตอร์ใครที่เล่นอินเทอร์เน็ต เอ็ม เอส เอ็น นี่จะรู้เลย เปิดมาก็แชทกันเลย
ค่ะ แชทเลยค่ะ
ฮะ happy ending เหมือนกัน
happy ค่ะ
ไม่น่าถามเลยผมยังอ่านไม่จบ
<laughs>
นะฮะ เป็นยังไงเรื่องราวอันนี้เล่มแรก
เรื่องราวเล่มแรกก็จะเหมือนเป็นความรักสมัยใหม่หน่อยนึงเกี่ยวกับแบบคนสมัยใหม่ที่ใช้นั่งนั่งอยู่หน้าคอม
ครับ อืม
ตอนทำงานก็อาจจะใช้เวลานั่งหน้าคอมนานไปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะก็แชท
อืม อืม ครับ
กับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนจนแชทไปแชทมาได้ได้พล็อตคิดมาได้
ครับ อืม
ว่าน่าจะเป็นเอ่อความรักอะไรที่เกี่ยวกับการ เอ่อรู้จักการสื่อสารกันผ่านทางคอมพิวเตอร์ผ่านทางหน้าจอ
อ่าฮะ จากนั้นเนี่ยก็ไปสู่อีกหลายเรื่อง จนเล่มเล่มล่าสุดเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ใช่ เล่มล่าสุดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับย้อนเวลา
เออมีนิยายผมชอบนิยายวิทยาศาสตร์นี่มีอะไรนิดๆหน่อยๆอันนี้เหมือนนิยายรักบางนิยายที่เขาย้อนเวลากลับไป
อ๋อแต่แต่ไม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 ่ค่อยวิทยาศาสตร์เท่าไหร่แต่ว่า ใช่ย้อนเวลากลับไปแก้ไข เอ่ออยากอยากจะแก้ไข
อยากจะแก้ไขอนาคต อยากจะแก้ไขปัจจุบัน
เอ่อแก้ไข ใช่แก้ไขปัจจุบัน
อืม
ย้อนเวลากลับไป
แต่ว่าแก้ได้ไหม
ก็อดีตมันก็อ่าติดตามดู
เอาไปเดี๋ยวให้ไปอ่านดีกว่าไปเถอะจากเล่มแรกถึงเล่มแปดเนี่ย
ค่ะ
แต่ละพล็อตรู้สึกจะมีความแตกต่างกันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแตกต่าง
พล็อตนี่เราไปเอามาจากไหน
ก็เอาเอามาจากทุกอย่างที่เห็นในชีวิตประจำวันบางอย่างก็เป็นแค่จุดเล็กๆน้อยๆ
ครับ
เห็นอะไรมาก็เหมือนกับว่า จินตนาการนะคะอาจจะเป็นคนช่างแบบเหมือนตอนเด็กเป็นเด็กช่างฝันนิดนึงก็จะคิดเหมือนเจออะไรนิดนึงก็จะมาคิดต่อให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า
อืม ซึ่งก็สะท้อนในข้อเขียนเรามาตลอด
ใช
ก่อนจะตี่พิมพ์ ฮะ แต่พล็อตพวกนี้เนี่ยบางทีคนคนผมก็นั่งคิดว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เห็นคนนั่งกินข้าวกันว่ามีพล็อต
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะ
แต่ผมไม่เอามาเขียนอะอะไรที่มันทำให้ตัวเองบอกว่า
อ๋อ
อืมมันต้องเขียน
เอามาเขียน
ต้องเขียน
เพราะ
อะไรที่เป็นตัวขับเคลื่อนตัวเรา
เพราะว่าเพราะว่า เราชอบด้านนี้อยู่แล้วมั้งคะเหมือนเราเราอ่านหนังสืออ่านนิยายมาตั้งแต่เด็กจนจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นคนสื่อออกไปบ้างเพราะฉะนั้นเวลาเราเราเราได้พล็อตอะไรเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเขียนออกมาให้มันเป็นเป็นเล่มเป็นเรื่องราวของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 เคยถูกปฏิเสธไหม
โอ้ยบ่อยค่ะแรกๆค่ะแต่ว่า
เหรอ ไอ้เล่มไอ้เล่มต้นฉบับที่ซ่อนนี่คือไม่เห็นหรือว่าถูกปฏิเสธ
ก็มีทั้งสองอย่างก็มีทั้งซ่อนเอาไว้แล้วไม่ได้ส่งไปกับส่งไปแล้วก็หายไปเลยคือเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธกลับมานะคะแต่คือเขาก็เงียบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม หายไปเลย อืม แต่เชื่อว่าอยู่ในถังขยะที่ไหนสักแห่งนะ
ก็ก็เชื่อว่าอย่างนั้นอะใช่ใช่
<laughs> แต่เล่มแรกที่เขารับเนี่ย
ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมแอบรักออนไลน์เนี่ย
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากก็ตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตอะค่ะ
เขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงรับ เล่มนี้
ก็บอกก็ก็ไม่ได้บอกก็คงก็เขาก็เขาก็ตอนนั้นจำไม่ค่อยได้แล้วแต่รู้สึกว่าเขาก็จะบอกว่า
ตื่นเต้นจนจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้ว่าคำพูดว่าอะไรแต่ว่า
<laughs> ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเออนิยายผ่านการพิจารณาอย่างเงี้ยนะอย่างนั้นนะคะ
อืม โอ้ตายแล้วเป็นทางการจังเลย
ค่ะตอนนี้ก็บอก
เนอะ เออมันไม่มี
ตอนคุยกันครั้งแรกเป็นทางการก็ฟังดูเป็นทางการ
อืมไม่มีจินตนาการแบบโอ้ยตุ๊ดตุ๊ด
<laughs> ค่ะ
อ๋อนวนิยายคุณได้รับการผ่านการพิจารณาแล้วอย่างเงี้ยแต่ก็ตื่นเต้น
ใช่ผ่านการใช่ผ่านการพิจารณาแล้วก็รับการตีพิมพ์มันก็ดีใจมากแล้ว
ฮะตีพิมพ์ตีพิมพ์ไปกี่กี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
อันนี้เอ่อเมื่อก่อนพิมพ์กับสำนักพิมพ์ปรินเซสจะเป็นอีกปกหนึ่งค่ะตอนนี้มาพิมพ์กับสำนักพิมพ์พิมพ์คำอันนี้ก็จะมาพิมพ์ครั้งที่สอง
ครับ อืม อืม อ๋อก็แสดงว่าหลายรอบแล้วสิ
ก็ประมาณสองรอบ
มีบางเล่มที่ผมผมเองนี่ก็แย่นะไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำหนงทำหนังทำละครกันแล้วเล่มไหนคือทำละคร
อ๋อ มีเอ่อเล่มที่ทำไปแล้วมีเล่มหนึ่งคือเรื่องนี้ค่ะสุดแดนหัวใจแล้วก็
ครับ สุดแดนหัวใจใครเล่นน่ะ
เล่มที่ อันนี้ สอนราม
อืม
คุณหนุ่มสอนรามกับ
อ๋อ
คุณหยาดทิพย์
นะ ผมสัมภาษณ์แล้วอีกหน่อยมี character ให้ผมเล่นบ้างนะ
<laughs> โอ้ ได้เลยค่ะ
พอไปทำละครแล้วเราต้องมาเขียนสคริปต์เองไหมหรืออะไร
ไม่ค่ะก็คือขาย
เขาเขาก็เอานิยายของเราไป
ขายบทประพันธ์ไปเลย
ภูมิใจไหม
ภูมิใจนะคะก็ภูมิใจ
อืม
มากๆค่ะ
อืม
ว่าได้รับเหมือนเป็นเกียรติ
แล้ว นี่คือเล่มแรกตอนนี้กำลังทำอยู่มีอีก
ที่ ที่ทำอยู่ก็มีเรื่องนี้ค่ะสองเรื่องมี
อะไรแปดเล่มเนี่ย มีคนพิมพ์หลายครั้งมีคนทำละคร
ก็คิดว่าเป็นโชคดีมากกว่าที่เขาหยิบเขาหยิบนิยายเราไปอ่านแล้วรู้สึกเออว่า
ไม่โชคละมั้ง
ตรงกับความต้องการ
เวลาเวลาคนอ่านแล้วหรือคนที่ไปทำเนี่ยในที่สุดแล้วเขากลับมาบอกเราอะไรทำไมทำไมเราเราสามารถเกี่ยวก้อยเกี่ยวใจเขาได้
ก็
หรือตัวเองคิดว่าทำไมเกี่ยวก้อยเกี่ยวใจเขาได้
คิดว่าเป็นเพราะว่านิยายของของของปออาจจะเหมือนกับว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็สามารถเป็นสื่อสารผ่านในรูปแบบของละครได้ด้วย
อืม